สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่ง Thailand ค่ะ วันนี้เราก็มาเบิ่งแมคโครค่ะพี่น้องค่ะ นานๆจะออกมาบ่อดินนะคะบ่ค่อยออกมาปานใดพี่น้องมันร้อน ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลย บ่าวอัดมาดูบ่าวอัดวันนี้ค่ะ หน้างาน ของเราค่อนข้างที่จะโหดอยู่นะคะ ดินสมอง ดินสมองมันลึก แล้วก็การเลย อย่าว่าลง ดู อื้ยเวียงเวียงดินแล้ววันนี้ ก็นานๆจะได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าบ่ค่อยได้ไปทางไหนนะ เอียนไปเอาเอียนวะ ตัวอย่างใหญ่เลย อ่า แม่ย่าบ่สำบายค่ะ พี่น้องค่ะ ตั้งแต่เข้าโรงบาลมาเราก็เมื่อยเนาะบ่คือเก่านะผู้เฒ่า อากาศมันร้อน <laughs> เออพ่อใหญ่หัวเราะแล้วเห็นบ่พ่อใหญ่ <laughs> อุ้ยตาย สงสารอยู่เด้อแต่ก็หัวไว้ก่อน <laughs> กำลังจะเกิดเลย กำลังฮอดเรื่องแม่ย่าแม่ย่าบ่สำบ่สำบายอะเบาหวานความดันอะนั่นตัวหนึ่งนั่นนั่นตัวหนึ่งนั่น นั่น งูบ่อากาศร้อนๆ คนแก่ช่วงนี้เหนื่อยง่ายค่ะ ยิ่งแต่มีโรคประจำตัวเบาหวานความดันเนี่ยโอ้ไปไหนก็ลำบากอยู่ค่ะ ดีแต่มีหลานชายอยู่เป็นเพื่อนนะคะ สองชายก็อยู่บ้าน เขตแดน ฝากติดตามช่องน้องเขตกับน้องแดนด้วยนะคะ เอฟ ซี ขา กะส่วนหลายเขาก็สิถ่ายชีวิตประจำวันเขาแหละลงเขาเฮ็ดอิหยังเขาก็ถ่ายลงมันเปลี่ยนกันถ่ายเขาว่า เขาบอกว่า เขาอยากได้เงิน <laughs> ลูกข่อยลูกชายข่อยเขาอยากได้เงินพี่น้องค่ะก็ว่าเขาว่าอั่นเฮ็ดจั่งใดสิได้เฮ็ดจั่งใดอั่นสิหาเงินได้ตอนนี้เขาว่า ก็เลยว่าเอ้าก็ถ่ายคลิปติล่ะถ่าย YouTube ถ่ายลงเพจสร้างเพจติล่ะ มันจั่งสิได้เนาะก็เลยว่าจั่งซี้เขาว่าเขาอยากหาเงินค่ะ ก็เลยเอาให้โทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งสองคน ซอยกันเอา เฮ็ดอีหยังกะถ่ายลงยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เขตแดน แฟนเพจใน Facebook ค่ะ ในเพจนะคะ เขตแดนแฟนเพจแล้วก็ใน YouTube เขตแดน Channel นะคะ ฝากเข้าไปติดตามเป็นกำลังใจให้น้องเขตน้องแดนนำเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ความสามารถก็บ่มีหยังดอก ก็ มีแต่จะเอ่อ เฮ็ดงานประจำวันกิจกิจวัตรประจำวันเขาแหละเขาถ่ายลง วันนี้พามาเบิ่งบ่าวอัดเล่นขี้ตม รถดำก็กลับหมดแล้วนะคะนี่ กลับไปอาบน้ำเป่ากอง มันจะขึ้นได้ไหมนี่ บ่อลึกอยู่นะ แถมเป็นดินสมองอีกนะ เป็นยังเนาะรถเฮาแห้งอยู่แล้ว <laughs> สงสารยูทูบเบอร์เด้บางหนึ่ง หมื่นหมื่นเกือบดาวเทียมอ่ะนะ ซอสเด็ดเลยพี่น้อง แมคโครก็เข้าปีที่สองแล้วนะคะ สองปีนี้ ปีกว่า คันนี้ที่ไปซื้อมาปีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวนี้งานก็หายากค่ะ งานหายาก สองร้อยนี่งานสองสามร้อยเที่ยวนี่ วันเดียววันกว่าๆก็เสร็จแล้ว แมคโครคันใหญ่รถร่วมเยอะ หางานนี่แทบไม่ทันนะคะ รถหลาย พุ่น พุ่นเอียนต้นหนึ่งพุ่น เอียนหืมเอียน เออมังงันแหละมังงันแหละมังงันแหละปลาไหลปลาไหล เอียน งานรถดำ ก็ยังพอได้วิ่งอยู่แต่ไม่ไม่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่แล้ว ช่วงนี้งานหายากแล้วค่ะ คนเบิดเงินนะคะว่าง่ายๆคนซื้อไม่มีเงินซื้อค่ะ ช่วงนี้จะเปิดเทอมนี่ยิ่งเขาเตรียมเงินไว้เปิดเทอมเนาะ วิดินหายากนำ คนก็บ่อยากซื้อดินนำ หักแล้วก็ หักน้ำมันหักคนขับ เดือนหนึ่งก็ได้อยู่สามหมื่นนะสามหมื่น คนขับก็ จ้างวันละสี่ร้อย ก็เดือนละหมื่นสอง สี่ร้อย ถ้าขับเองก็เหลือเต็มเต็มสี่หมื่นน่ะ เนาะแต่ก็คือว่าแหละว่า คนคนเดียวเฮ็ดทุกอย่างบ่ได้แม่นบ่ เอฟ ซี ให้น้องขับ สามหมื่นนี่ถือว่าเหลือเยอะไหมนะคะ ก็ มันไม่ได้ทำ ทั้งปีเนาะงานรถดำมันมีแค่ไม่กี่เดือนช่วงหน้าแล้ง อีกหน่อยช่วงหว่านข้าวงานรถดำก็หมดแล้วค่ะ แต่แมคโครนี่ก็พอได้ทำ ไว้เหมาไว้รับจ็อบ พอได้อยู่แต่ว่ารถดำก็คือถ้าหว่านข้าวเสร็จก็คือไม่มีดินเลยหมดจอดทันที ระยะหาเงินมันสั้นนะ นี่ถ้าไม่อาศัยว่าทำมานานนะคะโอ้งานนี้ คนมาตีราคาเยอะ ที่อยู่ได้นี่ก็เพราะว่า เจ้าของขับเองค่ะ น้องชายสอรอขับเองนะคะ ไม่เคยจ้างลูกน้องขับแมคโคร เพราะว่าคนขับรถไถก็คือพ่อนะคะพ่อขับ แม่เป็นคนแจกตั๋ว ก็คือมีปัญหาอะไรก็คือเถ้าแก่จะอยู่หน้างานเนาะ มันจะง่ายเราไม่ได้จ้าง ลูกน้องนะคะ มัน การบริการมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคสำหรับงานของเรานะคะ ลงงานก็ง่ายคุยกับเจ้าของที่ลงก็ง่าย คุยกับเจ้าของสระก็ง่าย มันได้ตามใจสั่งเนาะงานเราทำเองมัน นี่แหละถือว่า เป็นข้อได้เปรียบตรงที่ว่าเรามีงานเฮ็ดเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราเฮ็ดเองทุกอย่างเนาะ บริการดีก็มีงานทำเรื่อยๆนะคะ อ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ทุกคนค่ะ อ่าเหวี่ยงดินแล้วทีนี้เราก็ต้องออกแล้ว